สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดู กระถางนะครับ กระถางที่ เหมาะสำหรับปลูกต้นไม้นะฮะ เพราะว่ากระถางก็เป็นส่วนหนึ่งของทำให้ต้นไม้สวย นะฮะ การเลือกซื้อกระถางที่ให้เข้ากับต้นไม้นะฮะถือว่าสำคัญนะครับ นี่จะพามาดูเฉยๆฮะจะพาเพื่อนๆมาดู กระถางสวยๆ แล้วก็ทำให้ต้นไม้สวยนะฮะ แต่ส่วนชื่ออะไรผมก็ไม่ค่อยรู้จัก นะฮะอันนี้จะพามาดูกระถางเฉยๆ กระถางที่แปลกๆและก็สวยๆ ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการจัด ต้นไม้แคะนะฮะ ก็อยากเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดู นะครับ แต่ส่วนต้นอะไรชื่ออะไร ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะฮะ อันนี้คือการจัดต้นไม้ ที่แปลกๆสวยๆนะฮะ
นั้น
ก็จะมาบอกให้เพื่อนๆลองไปทำดู
จระเข้
เป็นการจัด
คุณลูกถูกเหมือนกัน
ครับเพื่อนมีไอเดียยังไงก็ลองดูนะฮะ เพราะทุกต้นก็ดูแล้วสวย ก็เป็นการนำ ไม้เก่าๆแล้วก็หิน
ไอ้จระเข้
มาใส่
ไก่
ในกระถางนะฮะ
ไอ้รูปร่างขาวผู้ชายอ่ะ
อันนี้ดูตามภาพไปนะฮะเพราะผมไม่ค่อยรู้จักต้นไม้ นะครับ จะมาให้ดูกระถางเฉยๆที่ เหมาะสำหรับปลูกต้นไม้ อันนี้คือไม้กลางแจ้งนะฮะก็จะเอามาไว้ ให้โดนแดด ก็จะทำให้โตเร็วแล้วก็ออกดอก นะครับ กระถางก็จะสวยๆ
ก็ไอ้
นะครับเพื่อนๆก็ลองไปประยุกต์ไปทำดู พอดีมาร้านต้นไม้ อันนี้ก็ไปตั้งในบ้านเราได้ครับไม่ใหญ่มากเล็ก ครับ ส่วนกระถางใส่บัว ก็ต้องเป็นกระถางที่ไม่มีรู นะฮะก็จะสวย อันนี้กระถางที่ต้นไม้ที่มันต่ำๆเราก็ใส่กระถางที่มันต่ำๆนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปใส่สูงมาก มันก็จะสวย นะครับ ต้องเลือกกระถางให้ถูกนะฮะต้นไม้ก็จะสวย
ปะการัง 500 จ้า รังทั้งคู่
นะครับ
โตช้า
อันนี้อย่างต้นไม้ต่ำๆเราก็ใส่กระถางต่ำๆ อันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูกระถางเฉยๆ กระถางที่เหมาะสำหรับปลูกต้นไม้
อันนี้หัวใจ ด่าง650อันนี้โตช้าค่ะคุณพี่ หัวใจด่าง สวยไปหมดเลย สวยไปหมดเลยอ่ะ
ครับ
แต่
แปลกๆให้กระถางสวยๆ
เราชอบ เอาบอก
จะทำให้ต้นไม้สวยนะฮะกระถางสำคัญวันนี้พามาดูกระถาง ส่วนต้นอะไรก็แล้วแต่ เพื่อนๆจะปลูก นะ
แอฟริกา
นี่หนูฝากไอ้นี่ไว้นะเนี่ย
จ๋า
เดี๋ยวขับรถวนมารับดีกว่า
จ้ะตอนนี้ไม่เอาเหรอสวยนะ
นี่ก็จะสวยไปอีกแบบนึง
เดี๋ยวขับรถมารับนะ
จ้าจ้า
ครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปประยุกต์ดู
ลูกพ่อลูกแม่
อันนี้แคคตัสฮะแคคตัสก็ ใช้กระถางเล็กๆก็จะสวย
จ้า จ้าจ้า จ้า ได้ตัวเดียวเองค่ะค่ะ
ครับเพื่อนๆลองนำไป
ตอนนี้คนมาใช่
ประยุกต์
ออกตัวเดียว ตอนนี้เขาตัดคน
นะฮะ กระถางสวยๆ
แล้วผู้หญิงไม่อยู่ด้วยบางทีถ้านางอยู่อ่ะบางทีตอนนี้ดินแคคตัสก็หมดร้านมันปิด
นะครับอันนี้พาเพื่อนๆมาชม
ใช่ไหม
การ
ไม่มีเปลี่ยน
ทำกระถาง
ซื้อมา
ใส่ต้นไม้
ซื้อของ
สวยๆ
มีหลายเจ้าแต่ซื้อแล้วก็ผู้หญิง
ครับอันนี้ก็หิน
อันนี้เอาไป
ฟองน้ำ ก็จะสวยนะใช้หินปลูกนะอันนี้แก้วสารพัดนึก
แต่มานี่ดิลูก
ครับสวยแปลกๆนะดู อันนี้มะพร้าวแคะฮะมะพร้าวแคะ มะพร้าวแคะแล้วก็โชว์รากเราก็ใช้กระถางต่ำๆก็จะเป็นแบบ มะพร้าวแคะ วันนี้พาเพื่อนมาชม กระถางนะกระถางที่ปลูกต้นไม้ นะฮะเพราะว่า เห็นแล้วสวยครับร้านนี้
อะไรจ้าเนี่ย เอาที่ไหน แล้วเข้าไปได้ไงน่ะ เข้าไปได้ไงอ่ะ เอา ทำเป็นตัวเล็กๆกันนะ เอา ก็ต้นไว้
นี่เป็นของจริงหมดเลยฮะต้นไม้ ครับอันนี้จะพามาดูการใส่กระถางการจัดต้นไม้ ครับดอกก็จะสวย ครับสวยๆทั้งนั้นนะ ครับเพื่อนๆชมเอาแล้วกันนะฮะเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้จักต้นไม้ แต่ก็แปลกๆ
เราไปแสงมาเรื่อยๆเป็นกอ
กระถางหากระถางที่สวยฮะต้นไม้ก็จะสวย
นี่ใช้หางกระรอก
นี่ใช้หิน ปลูกในหิน ก็จะสวยไปอีกแบบ ต้นไม้ ใหญ่ใหญ่มากฮะต้องดูกระถางว่าใหญ่มากไหม ในหินครับปลูกในหิน ก็จะสวยแบบธรรมชาติ
ย้อยลงมาแล้วมันก็สวยอยู่เฉยๆ โอเค
นั้นก็ต้นไม้ที่ห้อยๆก็เป็นรากอากาศ ก็แขวนสูง ครับ กระถางก็ต้องไปดูเยอะๆหน่อยเพราะว่ารากอากาศต้องการอากาศเยอะ พามาดูวันนี้ก็คือกระถางนะกระถาง ที่เหมาะสำหรับปลูกต้นไม้และทำให้ต้นไม้สวย
คันนี้เหรอคะรถใช่ไหมคะ
ก็ปลูกได้หมดฮะในแก้วใน ไม้น้ำแล้วก็สามารถแช่ในแก้วได้
อะไรบ้าง อ๋อ
เพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์ทำดูนะ
มี 3ต้นนะ
แปลกๆ ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาสิ่งดีๆมาบอกเพื่อนๆใหม่นะฮะอันนี้ก็คือ จะมาบอกวิธีการเลือกกระถางเฉยๆให้มันเหมาะกับต้นไม้ นะฮะก็จะทำให้ต้นไม้เราสวยสวยมากกว่าขึ้นมากขึ้นนะฮะ อันนี้ไม้จริงทั้งนั้นเลยฮะต้นไม้จริง ก็จะสวย สวยไปอีกแบบนึงฮะ กระถางสวยต้นไม้ก็สวยด้วยนะครับ สวยนะครับ นี่ต้นไม้จริงทุกอย่างแต่ผมไม่รู้จัก ก็ให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าการปลูกในกระถาง กระถางก็อย่าให้ใหญ่มากก็ให้พอดีกับต้น
หลังใบตรงนั้นก็สวย
ก็จะทำให้ต้นไม้สวย
หลังใบแดงอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวพูดกัน
นี่หมากเหลืองหมากเหลืองแคะฮะ
ใบปลาแดงปลาแยะ
ก็สามารถปลูกในกระถางก็สวย
ยกน้ำโชคไปยก
ครับเดี๋ยวก็จะหาสิ่งดีๆมาบอกเพื่อนๆใหม่นะครับ
ไม่ได้เลย
ฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ